กำลังจะก้าวเข้าสู่กลางเดือนธันวาคมแล้วนะครับ หยุดยาวผ่านพ้นไป ตอนนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเริ่มนับนิ้วกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะอีกกี่วันจะปีใหม่
อืม
จะได้หยุดยาวกันต่อเนื่องนะครับ
ครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบรรยากาศการท่องเที่ยวหลายพื้นที่คึกคักนะครับ นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว เมื่อวานนี้มีภาพหนึ่งที่ปรากฏ
ครับ
ความคึกคักของหลายพื้นที่ก็คือการสอบอปท.
เออ
เป็นการสอบของข้าราชการแล้วก็พนักงานท้องถิ่นในการที่จะเข้าบรรจุนะครับ บรรยากาศอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นไปอย่างคึกคักทั่วประเทศเลยนะครับ เฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมมีผู้เข้ารับการสอบคัดเลือกมากกว่า 20,000 คนเลยครับ ไปดูบรรยากาศที่ศูนย์สอบโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็พบว่ามีผู้สมัครเดินทางมาสอบบรรจุเป็นข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นอปท.กันอย่างคึกคัก โดยมีการสอบก็จะต้องวางมาตรการเข้มงวดนะครับ ทั้งเรื่องของการป้องกันการทุจริตแล้วก็โควิด -19 อย่างเรื่องของการป้องกันการทุจริตเนี่ยเขากำหนดให้คนที่เข้าห้องสอบ ต้องสวมกางเกงวอร์ม เสื้อยืด และตรวจร่างกายครับ ไม่ให้นำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเข้าห้องสอบ อนุญาตให้เพียงดินสอที่ใช้ฝนข้อสอบอย่างเดียวเท่านั้น ทางด้านของนางมายานาพรหมดิเรก รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ในฐานะรองประธานสนามสอบของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยก็บอกว่า ครั้งนี้สนามสอบยังต้องคุมเข้มมาตรการโควิด -19 ด้วยครับ เนื่องจากคนที่มาเข้าสอบเนี่ยเดินทางมาจากทั่วประเทศหลายจังหวัดเลยครับ ทางโรงเรียนเองได้ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในห้องที่ใช้สอบ ให้เจ้าหน้าที่คนที่ควบคุมการสอบทุกคน ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วย ATK และคนที่เข้าสอบทุกคนนั้นต้องนำผลการตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้นำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าห้องสอบนะครับ ส่วนใครไปสอบแล้ววัดอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียส เขาจะมีการจัดพื้นที่ไว้เฉพาะนะครับ เป็นห้องสอบเฉพาะเลย
ครับ
สำหรับนครราชสีมาเนี่ยเขาแบ่งสนามสอบเป็น 17 แห่งนะครับ รวม 9 อำเภอ และมีคนที่เข้าสอบรวมกว่า 22,000 คนนะครับ
ขณะที่เพจศูนย์สอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ภาพของชายคนหนึ่งค่ะ ชายคนนี้ เขาทำอะไรเขาก้มหน้าลงไปกับโต๊ะนะคะ แล้วก็มองลงไปที่พื้น จากนั้นเนี่ยมีการโพสต์ข้อความลิขิตฟ้าหรือจะมาสู้มานะคน #สอบท้องถิ่น 64 ภาพนี้ค่ะมีผู้ส่งต่อแล้วก็แชร์นับหมื่นครั้งภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ภาพดังกล่าวค่ะได้รับความชื่นชมและก็อวยพรจากชาวเน็ตขอให้ผู้เข้าสอบคนนี้โชคดีและสอบผ่านให้ได้รับสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ บางส่วนค่ะบอกว่านอกจากใจจะสู้แล้วเนี่ยยังเป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนด้วย ขณะที่บางคนเสนอว่าการสอบครั้งหน้าของทุกสังกัดทุกหน่วยงานหลังจากนี้ ควรต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับบุคคลเหล่านี้ให้สอบได้สะดวกมากขึ้นด้วย
ครับสำหรับชายคนนี้นะครับก็เพิ่งได้รับข้อมูลมาล่าสุดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าใครที่เป็นแฟนกีฬาอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาสัก
ครับ
ค่ะ
นิดหนึ่งเพราะว่าผู้ชายคนนี้นะครับเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
อ๋อ
ไปแข่งกีฬาพาราลิมปิกนะครับเอเชียนพาราเกมมาแล้วและที่สำคัญได้รางวัลด้วยนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับในการแข่งขันกลับมาด้วยแต่ว่า
ครับ ครับ
วันนี้มาในนามบุคคลธรรมดามาสอบเพื่อที่จะเข้าบรรจุเป็นข้าราชการนะครับ
ครับแต่แน่นอนนะครับพอมีภาพนี้ปรากฏออกไปก็มีคนชื่นชมแล้วก็มีเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงการที่เอามาโพสต์ด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับคือล่าสุดเนี่ยมีการชี้แจงออกมาจากทางเพจนะครับว่า
อืม
ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวแล้วในการที่จะโพสต์ภาพเหล่านี้และการโพสต์เนี่ยก็คือให้เป็นกำลังใจในการสู้ชีวิตของทุกคนนั่นเองครับ
อืม
ครับ
ค่ะ